อำเภอภูเขียว
วันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายเกรียงไกร สวงโท เกษตรอำเภอภูเขียว มอบหมายให้นายนิรันดร์ นาคดิลก เจ้าพนักงานเกษตรชำนาญงาน พร้อมด้วยสมาชิกแปลงใหญ่อ้อยโรงงาน หมู่ที่ ห้า ตำบลหนองคอนไทย ในการร่วมการติดตามผลการส่งเสริมการสร้างเครือข่ายบริการเครื่องจักรกลทางการเกษตร ร่วมกันของแปลงใหญ่นำร่อง โครงการ German Thai Cooperation Project to Promote the Sustainable Development of Cluster Farm in Thailand ณ ห้องประชุมสำนักงานเกษตรอำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ วันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายเกรียงไกร สวงโท เกษตรอำเภอภูเขียว มอบหมายให้นางสาวมัสยา เอื้อประชา นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ พร้อมด้วยเกษตรกร เข้าร่วมการอบรมโครงการส่งเสริมการผลิตสินค้าเกษตรอินทรีย์ โดยเป็นการอบรมเกษตรกรเข้าสู่มาตรฐานเกษตรอินทรีย์ และศึกษาดูงานร่วมกับสำนักงานเกษตรจังหวัดชัยภูมิ ณ กลุ่มแปลงใหญ่ผักบ้านโคกนกทา อำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิ วันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายเกรียงไกร สวงโท เกษตรอำเภอภูเขียว พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอภูเขียว จัดการอบรมพัฒนานวัตกรรมและอาหารปลอดภัย กลุ่มนครชัยบุรินทร์ กิจกรรมหลักส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกร สู่การทำเกษตรกรรมยั่งยืน โดยมีเกษตรกรในอำเภอภูเขียว เข้าร่วมการอบรม สิบห้า ราย ณ ห้องประชุมสำนักงานเกษตรอำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ
อำเภอหนองบัวแดง
วันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางคงพันธ์ ยศกิจ หัวหน้ากลุ่มยุทธศาสตร์และสารสนเทศ นางสาวสมจิต แก้วเบ้า เกษตรอำเภอหนองบัวแดง เจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรจังหวัดชัยภูมิ และเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอหนองบัวแดง ประชุมชี้แจงคณะทำงาน โครงการอ่างเก็บน้ำลำสะพุงอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดชัยภูมิ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ สำนักงานเกษตรอำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิ วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวสมจิต แก้วเบ้า เกษตรอำเภอหนองบัวแดง พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอหนองบัวแดง ต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลงาน การดำเนินงานแปลงใหญ่ของคณะทำงานประกวดแปลงใหญ่ดีเด่นระดับจังหวัด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กลุ่มแปลงใหญ่กล้วยหอมทอง บ้านหัวนาคำ หมู่ที่ เจ็ด ตำบลถ้ำวัวแดง อำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิ วันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวสมจิต แก้วเบ้า เกษตรอำเภอหนองบัวแดง มอบหมายให้นายชลธี หมุกแก้ว นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ ร่วมกับเจ้าหน้าที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรชัยภูมิ ลงพื้นที่ตรวจประเมินแปลง การปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีหรือ จี เอ พี ให้แก่สมาชิกแปลงใหญ่ผัก หมู่ที่ สิบ ตำบลนางแดด อำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิ
อำเภอเกษตรสมบูรณ์
วันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายสนอง มลัยขวัญ นายอำเภอเกษตรสมบูรณ์ เป็นประธานกล่าวต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลระดับเขต โดยนายสมควร ธนารี เกษตรอำเภอเกษตรสมบูรณ์ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอเกษตรสมบูรณ์ ร่วมกับเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรจังหวัดชัยภูมิ และสมาชิกกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรทอผ้าพื้นเมืองบ้านโนนขวาว ร่วมดำเนินการคัดเลือกกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรดีเด่นระดับเขตปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การนำเสนอรอบแรกผ่านระบบออนไลน์ ณ ที่ทำการกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรทอผ้าพื้นเมืองบ้านโนนขวาว หมู่ที่ สอง ตำบลโนนทอง อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายวรพงษ์ ภูมิโสม เกษตรจังหวัดชัยภูมิ มอบหมายให้ นายศักดิ์ชัย เกตปทุม หัวหน้ากลุ่มส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกร นางสาวจรรยา สิงห์โคตร บุคคลทางการเกษตรดีเด่น สมาชิกกลุ่มยุวเกษตรกรแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นางสาวมยุรา ประยูรพันธ์ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ และนายชัยกุล วงศ์สำราญ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ สำนักงานเกษตรอำเภอเกษตรสมบูรณ์ เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ การฝึกซ้อมเกษตรกร ปราชญ์เกษตรของแผ่นดิน ผู้แทนสถาบัน และผู้แทนสหกรณ์ดีเด่นแห่งชาติ เพื่อเข้ารับพระราชทานโล่รางวัลเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สถานที่ฝึกซ้อม ณ โรงแรม เบสท์เวสเทิร์นพลัสแวนด้าแกรนด์ สถานที่พิธีรับโล่ ณ หอประชุมอาคารชูชาติกำภู กรมชลประทาน อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี กรมส่งเสริมการเกษตร โดยมีเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติ ปราชญ์เกษตรกรของแผ่นดิน ผู้แทนสถาบันเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติ และผู้แทนสหกรณ์ดีเด่นแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน เจ็ดสิบหก ราย วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสุนันทา แก้งทอง เกษตรอำเภอคอนสาร พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอคอนสาร ร่วมกับกลุ่มแปลงใหญ่ผักหมู่ที่ หนึ่ง ตำบลดงกลาง อำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิ ร่วมต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการดำเนินงานแปลงใหญ่ดีเด่นระดับจังหวัด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จังหวัดชัยภูมิ ในการนี้ นายเสกสรร สวัสดิ์ศรี นายอำเภอคอนสาร ร่วมให้การต้อนรับในครั้งนี้ด้วย ณ ที่ทำการกลุ่มแปลงใหญ่ผักหมู่ที่ หนึ่ง ตำบลดงกลาง อำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิ วันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด เมษายน นางสุนันทา แก้งทอง เกษตรอำเภอคอนสาร พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอคอนสาร จัดอบรมเกษตรกรโครงการพัฒนานวัตกรรมและอาหารปลอดภัยกลุ่มนครชัยบุรินทร์ เพื่อพัฒนาเกษตรกรสู่เกษตรกรรมที่ยั่งยืน ณ ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ตำบลดงบัง อำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิ